ผ้าเช็ดตัวคอตตอนที่ทุกยุคทุกสมัยล้วนรู้จักกันมายาวนาน แต่ก็ยังมีผู้คนในบางส่วนที่ยังไม่รู้จักผ้าเช็ดตัวแบบนี้ คลิปนี้ผมมีข้อดีของการใช้ผ้าเช็ดตัวคอตตอนสรุปมาแล้วทั้งหมด 4 ข้อด้วยกัน คนที่ยังไม่เคยใช้ ฟังคลิปนี้จบแล้วเปิดใจลองดูครับ ข้อที่ 1 คุณจะรู้สึกเลยว่าตัวแห้งเร็วขึ้นในเวลาที่เช็ดในครั้งแรกทันที ข้อที่ 2 เนื้อผ้าไม่แข็งและช่วยถนอมผิวของคุณด้วย ข้อที่ 3 หากใครที่มีผิวสัมผัสแพ้ง่าย ยิ่งแนะนำเลยครับ เพราะไม่มีสารเคมีที่ทำให้เกิดการระคายเคืองผิว บางทีผื่นคันที่ขึ้นในบางครั้งอาจไม่เกิดจากการแพ้อากาศอย่างเดียวนะครับ ข้อที่ 4 ไม่เหม็นอับ เหมาะกับอากาศประเทศไทยสุดๆ เพราะประเทศไทยมีอากาศที่ค่อนข้างร้อน อาบน้ำบ่อย เล่นน้ำบ่อย วันหยุดอากาศร้อนก็พากันไปเล่นน้ำเพื่อผ่อนคลาย ก็ต้องใช้ผ้าเช็ดตัวอยู่แล้ว แต่ด้วยขณะเวลานั้นก็ต้องเลือกผ้าเช็ดตัวที่แห้งเร็ว ถูกไหมครับ ลองเปิดใจใช้ดูนะครับ และคุณจะสบายตัวมากขึ้น
และเรายังมีจำหน่ายแบบราคาส่งยกโหลช่วยประหยัดอีกด้วย ซื้อแค่ 1 โหลใช้ได้กันทั้งบ้านเลยครับ ได้ตั้ง 12 ผืนเลย